อ่ะทุกคนไปแล้วนะครับ อ่ะ
เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วเป็นยังไงบ้างคะโซฟ
เอาเริ่มจากใครครับ
พี่ไมค์ก็ได้
ผมพูดก่อนเหรอ ก็ ช่วง Asia Thailand ก็เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วนะครับผมนะฮะรายการนี้ก็ คาดว่าในไทยเนี่ยเป็นที่แรกที่ทำเป็น Survival Reality Audition Show นะครับผมแล้วก็ปกติผมจะเจอแต่เฉพาะตอนที่ผมไปที่ประเทศจีน มันก็จะมีรายการประเภทนี้ค่อนข้างเยอะ แต่ว่าในไทยเนี่ยที่นี่เนี่ยก็จะเป็นเจ้าแรกแล้วก็รายการช่วงเนี่ยก็จะเป็นรายการที่ใหญ่มากๆด้วย แล้วก็เป็นที่ น่าสนใจของไม่ใช่แค่ในประเทศไทย แต่ว่าในระดับเอเชียและในระดับทั่วโลกด้วยนะครับ
ความตื่นเต้นเป็นยังไงบ้างครับแบบว่าคนไทยจะได้เข้าถึงกับสำหรับรายการนี้กันมากขึ้นตัวเจฟเองครับ
ผมว่าความตื่นเต้นของมันคือเวลาที่เราเห็นแบบรายการที่เราแบบ มีความเป็นไอดอลหรืออะไรต่างๆอะไรเงี้ยบางทีมันจะมีความ standard อะไรบางอย่างอะไรเงี้ยที่มากำหนดอะไรแบบเงี้ยซึ่งไม่ใช่ความผิดนะมันเป็น direction ของแต่ละอัน แต่ว่า direction ของช่วงเอเชียมันคือไม่มี กฎตรงนั้น เพราะว่าทุกคนมาแต่ละประเทศอะไรเงี้ยมันมีศิลปะของตัวเองมีตัวตนของตัวเองสูงมากๆอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นทุกคนก็จะโชว์ในแบบของตัวเองมันจะไม่มีคำว่าไอดอลที่ตายตัวคำว่า artist ที่ตายตัว เราจะได้เห็นความฮา บางคนมากับสายฮาบางคนมาเป็นแบบสายขายความ entertain ความดุความอะไรเงี้ยมันจะมีทุกอย่างในทุกรสในรายการนี้จริงๆ แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดคือไม่ใช่แค่ช่วงของการโชว์แต่ช่วงของการอยู่ในการ grooming เพราะว่าเราได้เห็นคนหลายประเทศเขาคุยกันแบบหลายภาษามากๆ ขนาดผมเป็น mentor นั่งอยู่ผมยังงงเลยบางทีเนเน่พูดจีนกับพวกแข่งที่เป็นไทยวันนี้เราก็ลืมตัวอะไรแบบมันมีความหลายภาษามากใช่ คือผมก็รู้สึกว่าเออมันสนุกตรงที่ว่ามันมีเขาเรียกว่า no music no boundary จริงๆ มันไม่มี boundary สำหรับรายการนี้จริงๆ
ครับเนเน่ล่ะครับในฐานะรุ่นพี่ที่เคยผ่านการมาแล้วเป็นยังไงบ้างครับ มันแตกต่างจากปีที่เราประกวดไหมครับ
ก็เน่รู้สึกว่าความรู้สึกไม่ได้แตกต่างกันมาก ก็คือน้องๆก็ต้องมาประกวด แล้วก็เตรียมซ้อมอะไรอย่างเงี้ยแต่เน่รู้สึกว่าที่มันแตกต่างคือมันเปิดกว้างมากขึ้น ใช่เมื่อก่อนมันก็จะอยู่แค่ในณประเทศนั้นใช่แต่เน่รู้สึกว่าตอนเนี้ยเฮ้ยเรามีต่างชาติมากขึ้น และตัวเน่เองก็สามารถแชร์ประสบการณ์ที่เราเคยได้ผ่านตรงนี้มาที่เราไปแข่งขันที่ต่างประเทศ ก็สามารถแชร์ตรงนี้ให้น้องๆได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถามตัวพี่แจ็คบ้างครับ
พี่แจ็ค
สวัสดีครับ I feel like, yeah, I was saying up there that my only goal here is to give more opportunities to different territories around Asia for people, young people that have dreams, that's passionate at what they do, to give them an environment to release it and to be shown.
สำหรับพี่แจ็คนะคะก็คือเป้าหมายเลยก็คืออยากจะทำให้ที่นี่ค่ะเป็นแพลตฟอร์มสำหรับคนที่มีความฝัน แล้วก็รักในสิ่งที่ตัวเองทำนะคะ มี passion อยากจะสร้างสภาพแวดล้อมที่ดีให้ทุกคนได้มาเปิดศักยภาพ แล้วก็ปลดล็อกทุกอย่าง แล้วก็เป็นตัวเองที่ดีที่สุดค่ะ
That's correct. And
เขาบอกว่า
<laughs> How do you know?
yeah, and I think also the other thing is not really following the traditional method and format and formula of doing everything.
ก็คือไม่ได้อยากจะให้ทำตามสูตรหรืออะไรที่ตายตัวค่ะ ที่นี่เป็นอิสระมาก ๆ เลยค่ะ
And I believe the color of a person's character is harder to achieve than skill set, because skill set you can practice and do it over and over again to get it right, but it's harder to have to bring that character out of someone and the personality, the color, the tone of their true self. So my standard is focusing and prioritizing that.
สำหรับสิ่งที่พี่แจ็คมองว่าเป็นมาตรฐานหรือว่าสิ่งที่ให้ความสำคัญมากที่สุดนะคะไม่ใช่skill set หรือว่าทักษะการร้องหรือว่าการเต้นเพราะเชื่อว่าทุกคนสามารถพัฒนาได้ตลอด แต่สิ่งที่น่าท้าทายแล้วก็น่าสนใจคือการดึงเอาสีสันของความเป็นตัวเองออกมาค่ะเพื่อให้ทุกเพราะว่าทุกคนเนี่ยมีเอกลักษณ์ แล้วก็ตรงนี้ค่ะเป็นสิ่งที่พี่แจ็คมองว่าสำคัญมากๆเลยค่ะ
Lastly, I want the young people in Thailand to be shown all over Asia, whether they're from Thailand, whether from Indonesia, Malaysia, Philippines, and Indonesia, India, Korea, Japan, China, like everywhere in Asia, to share that talent everywhere to be seen.
สุดท้ายแล้วนะคะก็คือพี่แจ็คอยากให้เวทีนี้ค่ะมาเป็นการเปิดโอกาสให้กับเยาวชนในเอเชียค่ะไม่ว่าจะเป็นไทย อินโด อินเดีย มาเลเซีย ญี่ปุ่น จีน เกาหลีนะคะ เพื่อให้ทุกคนได้เป็นตัวเองที่ดีที่สุด แล้วก็โชว์ศักยภาพออกมาเต็มที่ค่ะ
ใช่
ใช่ครับเขาว่างั้น
พูดถึง mentor อีกหนึ่งท่านนะที่วันนี้ไม่ได้
ไม่ได้มาด้วย
เป็นไงบ้างเขาแบบเป็น mentor เป็นไงบ้าง
So another lead mentor who's not with us here today. Anything you'd like to talk about?
Oh, about Nong Tan?
Ten.
Yeah, man, he's a great guy. I mean, what do you want to know about him? Like personally or like in this show?
อยากรู้อะไรคะเกี่ยวกับ mentor อีกท่านคุณเต็น ว่าเป็น mentor เป็นยังไงหรือว่าเป็นคนยังไง
As a mentor? How is he as a mentor?
Oh, he's very professional, and he's when he says something, it's straight up to the point, and he's very experienced, and he's been in the game for a while, for a long time already. Very professional, very talented, and we're honored to have him on the show.
ครับ
เออผมว่าเต็นเขามีความแบบว่าเวลาคอมเมนต์นะ
อืม
แล้วมันจะมีจุดที่แบบเราอยากให้น้องเขาไปแบบพัฒนาอะไรเงี้ย
อืม
เขาจะพูดคำที่ดูแบบว่าจริง ๆ ถ้าพูดด้วยอีกโทนหนึ่งอ่ะมันจะรู้สึกว่าโอ้โหทำไมแบบเขาเรียกว่าให้เราปรับปรุงตรงนั้นเหรอแต่เต็นพูดดูแบบทุกอย่างดูเป็นธรรมชาติ เราเลยไม่รู้สึกว่า offend แล้วรู้สึกว่าอ๋อเตรียมพร้อมที่จะฟังคำนั้นอะไรเขามี ability ในการพูดเออมันมีความ gentle มีความ gentle อะไรเงี้ยเออผมว่าเออมันมีความ
มีความแบบนิ่มนวลมีความอ่อนโยน gentle ลองถ้าเป็นสมมติพี่พูดเนี่ย
ถ้าเป็นพี่นายพูดก็คือ
ด้วยเสียงโทนเนี้ย
น้องร้องไห้เลย
ค่ะ
มี feel คนร้องไห้ยังฮะ
เอ
มีปะ
ส่วนใหญ่เป็นร้องไห้ด้วยความดีใจครับผมยังไม่มีใครร้องไห้เพราะโดนดุเพราะว่า
อ
mentor ทุกคนไม่ได้ดุ mentor ทุกคน
ดุมากอ๋อ
นิสัย น่ารักน่ารักน่ารักนิสัยดีนิสัยดี
น่ารักน่ารัก
Loving, very cute.
ใครดุสุดครับ
เออ
Who is the strictest here?
ใครดุสุดครับ
พี่แจ็คด้วยพี่แจ็คดุ
Who's the meanest?
Are you
ไม่ได้บอกพี่แจ็คดุเหรอ
like ใช่
Meanest, meanest.
the meanest, yeah.
She's saying you're the meanest man.
I'm the meanest. No, I think it's everyone but you.
Oh.
Yeah, because you said it.
Yeah, everyone but you.
Yeah, yeah.
อ่ะ
เชิญชวน
สุดท้ายแล้วกันครับเชิญชวนสำหรับแฟนๆ
ชวนรอติดตาม
ให้มาติดตามสำหรับ
เราให้ตัวแทนที่
เป็น lead mentor
เป็นรุ่นพี่เชิญชวนนะครับ
อ่าได้
อ่ะ
อ่ะหนูเหรอไม่ใช่ mentor เชิญชวน
You.
ค่ะก็อยากฝากน้องๆทุกคนนะคะ ให้ติดตามรายการนี้ด้วย เพราะว่าเน่รู้สึกว่ามีพี่ๆ mentor ที่ผ่านประสบการณ์มามากมาย แล้วก็มาแชร์สิ่งดีๆให้น้องๆ แล้วก็ปีนี้เป็นปีที่เปิดใหม่จริงๆ เพราะว่ามันมากกว่า standard ที่เราได้พูดเอาไว้ มันมากกว่ามันต้องหลุดกรอบใช่ ทุกคนอยากจะให้มันมาเป็นแบบมี character ของตัวเอง มีความ unique ในของตัวเองอยู่ในนั้นเน่รู้สึกว่ามันจะเป็นอะไรที่ใหม่มาก แล้วก็อยากให้ทุกคนติดตามรายการช่วงเอเชียค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับ
โอเคครับขอบคุณครับถ่ายรูปรวมหน่อยครับสี่คนค่ะมองกล้องค่ะ
เชิญ